สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่าง และการอ่านไพ่ ซึ่ง การอ่านไพ่ในวันนี้มีหัวข้อที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกอะไรคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมีคำแนะนำอะไรให้คุณ ซึ่งผู้อ่านก็จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สองกองด้วยกัน ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง เลือกได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆ หรือท่านใดที่ได้เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่ง เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกอะไรคุณหรืออาจจะมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ ไพ่กองที่หนึ่ง คุณจะมีการเดินทางไปไหนหรือเปล่า หรือคุณตั้งใจที่จะเดินทางไปไหน เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูก่อน ก็วางไว้ตรงนี้ ไพ่ใบแรก ไพ่บอกว่า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ สามารถทำไพ่จักระที่สอง อือฮึ อ่านขอเปิดไพ่ก่อนเนาะ ไพ่บอกว่าตัวตนของคุณเนี่ย เป็นคนมีความสามารถมีภูมิปัญญา ล้ำเลิศ ซึ่งคุณ กำลัง กำลังเลือกเดิน ในเส้นทางหนึ่ง อาจจะเป็นเส้นทางในหน้าที่การงาน เพื่อเป็นรากฐานในชีวิตของคุณ ราก ในการเลือกการตัดสินใจของคุณเนี่ย ในสิ่งที่คุณจะลงมือทำเนี่ย ให้วางแผน ให้คิดทบทวน ให้ มีความรอบคอบ ให้มากที่สุด เพราะอาจมันจะมันอาจจะมีปัญหาได้ ไม่ขอไป ผู้อ่าน ชน กล้อง เดี๋ยวก่อน ความตั้งใจของคุณน่ะ คุณมีความตั้งใจอยู่แล้ว แล้วคุณเก่งสามารถ สามารถวางแผนลงมือทำ แต่ก็ต้อง ให้รอบคิดให้รอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทำวางแผนอะไร แล้วตัวคุณนี้อาจจะมี ปัญหาสุขภาพหรือเปล่าตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกคุณว่าให้ให้ ให้คิดให้รอบคอบ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ นางฟ้าอีก เพราะว่า สิ่งที่คุณจะตั้งใจจะลงมือทำ และคุณก็ต้องมีความอดทนด้วย ใช้ความอดทนให้มากๆ คุณได้รับการปกป้องอยู่แล้วแหละ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ฉลาดขึ้นมาหลายใบเนี่ย คุณเป็นคนเก่งนะเนี่ย ฉลาดมากเลย คือทุกๆปัญหา คุณก็สามารถแก้ไขได้นะ แต่บางครั้งอาจจะมีการผิดพลาด คุณก็ต้อง รอบคอบ ให้มีความรอบคอบ ให้มากขึ้น และความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ตอนนี้ก็มีปัญหากลุ้มใจเกี่ยวกับ คนรัก คู่ครอง ตัวคุณไม่ใช่ใช่ว่าฉลาดอย่างเดียว คุณก็มีความอดทน มีความ เพียรพยายามเป็นอย่างสูง แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็น ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แต่อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่คุณ จะลงมือทำหรือจะ วางรากฐานวางแผน อยู่เนี่ยให้คุณให้รอบคอบ แล้วก็อาจจะ อาจจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยผิวดำ จะเดินทาง คือเขาตั้งใจมา อาจจะมีการดีลอะไรกับคุณก็ได้ อาจจะมีการ สื่อสารอะไรหรือเปล่า มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนอะไรอีกไหม เปิดไพ่ป๊อก ก็คง อาจจะเป็นเรื่องการเงิน หรือ ทรัพย์สินอะไรบางอย่างเนี่ย คำพูด จะได้มีการสื่อสารพูดคุย ผู้ชาย ก็เร็วๆนี้จะมีผู้ชายผิวออกคล้ำดำหรือดำแดงเนี่ยจะเดินทางมาหาคุณเขาตั้งใจมาเลย ก็อย่างผู้อ่านที่ผู้อ่านบอกไปอาจจะมีการดีลกันพูดคุยกัน ในเรื่องการเงินหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่าง ก็ขอให้ตกลงกันด้วยดีให้ระมัดระวังให้ทบทวนให้ ทบทวนให้ดี เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินอะไรนี่แหละ ผู้อ่านก็ไม่ไม่รู้ได้ แต่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเตือนคุณว่าให้ระมัดระวัง ให้รอบคอบ ในการสื่อสารหรือเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วก็ มันก็อาจจะสำเร็จไปด้วยดี ไพ่นี้อาจจะสำเร็จ แต่ก็อย่างว่าถ้ามีการผิดพลาดอะไร ถ้าคุณไม่รอบคอบนะ มันก็อาจจะกลับตรงกันข้ามได้ อาจจะมีความเสียหายตามมา ก็คิดว่าไม่มีอะไร ขอไพ่ใบอีกใบหนึ่งเถอะ <laughs> สำเร็จ ก็สำเร็จก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ก็ต้องระวังนะ ให้รอบคอบอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะมาเตือนคุณแนะนำคุณก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าท่านใดรู้สึกชอบรู้สึกใช่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้อ่านด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง บุญรักษากันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับท่านใดที่ได้เข้ามาเลือกไพ่กองที่สอง เราจะมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากมีคำเตือน หรืออยากจะบอกอะไรกับคุณ หรือมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ เราจะมาดูไพ่สามใบแรก ผู้หญิง กับความยุ่งยากความปัญหา เอ้ย ความปัญหา ปัญหาอะไร เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันก่อน ไพ่ใบแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ใจเย็นๆ มีปัญหาอะไรค่อยๆ ประนีประนอม ค่อยๆแก้ไป ปัญหาอะไรเอ่ย กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ อืม ความรัก ก็อาจจะใช่นะ ความรัก ผู้หญิงคนนี้ตัวกับหัวใจ ความรักอะไรเอ่ย ใครเอ่ย อืม แล้วจะสำเร็จด้วยนะกับความรัก ครั้งนี้ มีคนรอคอยความรักคนรัก ความทรงจำดีๆที่มีให้แก่กัน คิดถึงเขาละสิ วางไพ่นี่ก่อนเนาะ แต่มีความเครียด มีความกลุ้มอะไรกันเอ่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าตัวคุณอะ คุณเป็นคนฉลาดคิดฉลาด ทำอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเครียดมาก สิ่งดีๆ สิ่งที่จะเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักเนี่ย ถึงมันจะช้าไปหน่อยนะ แต่มันก็มาเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะต้องเครียด คุณจะสุขสมหวังแน่นอน ถึงว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาท้าทาย แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ ไม่มีใครมาขัดขวางอะไรเราได้ ก็ตามที่เปิดมาก็เกี่ยวกับเรื่องความรักแหละ ถึงคุณ ถึงคุณตัวตนของคุณน่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่มีอายุมากนะ แต่ แต่ความรู้สติปัญญา ภูมิของคุณน่ะ มันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ คุณความคิดความอ่านของคุณน่ะเป็นผู้ใหญ่เลยแหละ และคุณก็ได้รับการปกป้องอยู่เสมอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้อ่านหมายถึงเนี่ยอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะ แต่ใช่ว่าบางคนบางท่านคิดว่าเออเรามีศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเนี่ย แต่เราก็ต้องหมั่นทำบุญทำทาน เผื่อแผ่ ใช่ว่าเราจะรอความช่วยเหลือไม่ว่าจากใคร ไม่ว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรคุณ แต่คุณก็ต้องปฏิ อ่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะ พูดผิดพูดถูกแล้ว <laughs> คุณได้รับการปกป้อง คุณได้รับการสนับสนุน แต่ก็ต้องปฏิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย คุณก็ต้องรักตัวเอง มีความรับผิดชอบ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะมาบอกคุณว่าไม่ต้องกลัวนะ สิ่งที่คุณในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณ ความสัมพันธ์ที่คุณ อ๋อ เหมือน รู้สึกว่ามันช้าเหลือเกิน ทำไม ฉันอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆอะไรแบบนี้ หรือว่าคุณรอคอย แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกเราว่าไม่ต้องกลัว คุณ จะได้ อยู่ร่วมกันแน่นอน หรือว่าได้มาเจอกันแน่นอน อย่าเครียดให้มาก ไพ่ติดมาสองใบ ก็เปิดสองใบเลยเนาะ และรู้จักให้อภัย และควรจะภาคภูมิใจในตนเองได้แล้วนะ ถึงคุณ จะอายุยังน้อยเนี่ย คุณก็ยังแบบ ความคิดคุณความอ่านของคุณนี่ไม่เด็กๆเป็นผู้ใหญ่เลยแหละ ภูมิใจในตัวเองนะ อย่าคิดมาก วันสำคัญที่คุณรอมันจะมาถึงแน่นอน สำเร็จแน่นอน ดูไพ่ สรุปเนาะ เห็นไหมการเดินทางเข้ามาแน่นอน แน่นอนก็จะมีความพูด การสื่อสารด้วยแหละ การเดินทาง หรือบางคนบางท่านอาจจะรอใครบางคนที่มาจากแดนไกลก็ได้นะ แต่ก็ รอการเดินทางเขาจะมาถึงเนี่ย เลขเจ็ด เห็นไหมเดินทาง เจ็ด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  มาแน่นอน ในระยะนี้อาจจะมีการสื่อสาร อาจจะมีความเครียดกลุ้ม โอ้ยฉันคิดถึงเธอจังเลย เมื่อไหร่จะมาสักที อะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีสองพลังงานด้วยกัน เนาะ ความรักนี่แหละ ท่านที่รอคอย แฟนต่างชาติ ต่าง ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด หรือว่าในการสานสัมพันธ์ในครั้งนี้มีการรอคอย แต่จะสำเร็จแน่นอน ไม่ต้องเครียดให้มากหรอก ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาบอกประมาณนี้ ก็ท่านใดที่ชอบ แล้วก็ใช่ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ